สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Soontree Tarot นะคะ วันนี้เราจะมา unbox นะคะไพ่ทาโร่ deck นี้นะคะ The Spacious Tarot นะคะ คือ เป็นไพ่สำรับแรกเลยที่เรามา unbox ให้ดูเนาะเพราะว่าเพิ่งได้น้องมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ สอยน้องมาจากร้านนี้นะคะ Charming Tan Shop ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ ไปอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ ทำไมถึงซื้อ deck นี้มา เรารู้สึกว่ามันเป็น deck ที่ไม่ค่อยมีขายทั่วไปอะแล้วเรารู้สึกว่า มันให้พลังงานที่ดู สดใสอะ ที่นี่เรามา unbox กันเลยดีกว่านะคะ จะได้ไม่เสียเวลา คัตเตอร์ก็คมเหลือเกินนะคะ ตัดของไม่ได้แต่อาจจะเข้าเนื้อง่ายกว่า <laughs> ล้อเล่นนะคะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักอ่ะ อุ้ย อ๋อ เป็นเปิดแบบนี้นะคะ เกือบจะงัดขึ้นมาทั้งอันแล้ว This space is for you The Spacious Tarot Guidebook นะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอ นี่มีริบบิ้นให้ดึงขึ้นมานะคะ โอ้ย สีสวยอ่ะ <laughs> ไกด์บุ๊กเป็นไงบ้าง ก็กระทัดรัดดีนะคะ ก็ เขาก็จะมีบอก ความหมายเนาะ Major Arcana นะคะ Major แล้วก็ แบ่งเป็น ตาม type นะคะ ก็เหรียญดาบ ไม้ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดู ตัวไพ่กันบ้าง โอ้ย มือสั่นเลยนะคะ นี่ก็จะมาเป็นแบบนี้ <laughs> นี่นะคะ เป็นเคลือบด้านนะคะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้เนาะ สีฟ้า เหมือนเป็นท้องฟ้าแล้วมีดวงดาว กระจายอยู่เนาะ ความบางความหนาแล้วว่ามันก็กำลังดีนะคะ ก็เด้งดีเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดู ไพ่กันนะคะว่าหน้าไพ่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็ให้ดูแบบเร็วๆแล้วกันนะคะ สวยมากเลยอ่ะ สวยงามจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะคะ ชอบสีเขาอ่ะ ชอบความแบบ พาสเทลรุ้งรุ้ง อันนี้เหมือนต้นไม้อะไรนะที่มันมีลูกแบบหล่นลงมาปิวๆอ่ะ น่ารัก เหรียญจะเป็นตระกูลหมีนะคะ มาที่ดาบกันละ หลายเด็กก็จะใช้อีกานะคะ ในแทนสัญลักษณ์เกี่ยวกับดาบเนาะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน ไพ่ไม้แล้วนะคะ สวยอะ พูดคำนี้หลายรอบแล้ว สวยจริงๆ ไปตำกันนะคะ ถ้าชอบสไตล์นี้นะ เหมือนดาวหางเลยอะ อันนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ กลัวเรียกผิด มันเหมือนพวก ซาลามันเดอร์กิ้งก่าอะไรอย่างงี้ป่ะ เราเห็นหลายเด็กนะ เขาใช้ตัวนี้แทนอ่ะ แทนสัญลักษณ์ธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มถ้วยแล้วค่ะ ละมุนอ่ะ อันนี้ดอกบัวเลยนะคะ แดนดี้ไลออน อ่านว่างี้ปะ <laughs> หรือแดนเดเลียน <laughs> ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด ปะครับ ญี่ปุ่นก็มานะคะ <laughs> พูดคำว่าสวยครั้งที่เท่าไหร่เราไม่รู้อะแต่สวยจริงๆนะ ยิ่งมาแบบมาดูแบบ มาดูของจริง หน้าไพ่ของจริง texture สัมผัส มันแบบ มันดีอ่ะ เดี๋ยวลองสับให้ดูนะคะ สับลื่นนะ ก็ดูสิว่าจะกรีดลื่นไหมนะคะ ก็ยังมีติดๆกันบ้างเนาะ เพราะว่ายังใหม่อยู่ แต่ก็กรีดได้อยู่ค่ะ จบการรีวิวนะคะ เฮ้ย เราชอบอ่ะ ชอบจริงๆ แล้ว คือดูแล้วให้พลังงานแบบ พลังงานค่อนข้างดีนะ เนื้อสัมผัสก็ดีอ่ะ texture อะไรอย่างเงี้ย เราส่วนตัวเราชอบไพ่ที่แบบ texture ด้านๆอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ ช่วยเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเผื่อใครแบบสนใจเด็คนี้อยู่เนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ